เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War Chronicles ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงกิจกรรมใหม่ที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นะครับ ก็คือกิจกรรมของจินน้ำครับตู้จินน้ำเออไม่ใช่จิกิจกรรมเปลือกหอยจินน้ำนะครับ แล้วก็เป็นตู้น้องร่มนั่นเองครับ ตอนนี้ตู้จินไฟนะครับ ผมก็จะทำการเอาออกไปแล้วเนาะก็จะมีตู้ของตัวร่มน้ำมานะครับผมที่นี้เรามาดูก่อนว่าเกมอ่ะมีการอัปเดตอะไรยังไงมาบ้างนะครับผมอ่าหนึ่งเลยนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ Dungeon เลโบมอนนะครับผมระยะเวลาของกิจกรรม Dungeon เลโบมอนนะครับผมก็คือเที่ยงคืนของวันที่ สิบหก ก็คือวันนี้นะวันนี้วันที่ สิบห้าเนาะพอถึงเที่ยงคืนเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นวันที่ สิบหก ใช่ปะอ่าวันที่ สิบหก นะครับก็คืออ่ะเที่ยงคืนนะเที่ยงคืนนี้แล้วกันเนาะจนถึงวันที่อ่ายี่สิบสามนะครับผมอูก็นานอยู่เหมือนกันนะเกือบอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งนะเพื่อนๆสิ้นสุดนะครับผมตอนเที่ยงคืนเหมือนเดิมนะครับผมอ่าจริงๆอ่ะไอตัวของกิจกรรมอ่ะมันขึ้นอยู่กับเวลาเซิร์ฟด้วยนะเพื่อนๆอยู่เซิร์ฟไหนกันบ้างก็ลองดูได้นะครับว่าเออเออเราอยู่เซิร์ฟนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมประมาณนี้เนาะก็เจ็ด เจ็ดวันนะครับเจ็ดวันนะครับผมอ่ะโดยรายละเอียดเขาบอกว่า Dungeon เลโบมอนนะครับผม ทั้งสามเลเวลจะถูกเพิ่มเข้ามาไปในในเมนูของไคลอสนะครับหรือไอตัวของ dungeon ที่มันฟาร์มตัวของ Essence นะครับผม Dungeon เลโบมอนจะสามารถเข้าเล่นได้ภายในช่วงเวลาเท่านั้นนะครับผมอ่าคุณจะสามารถเข้าเล่นได้ในวันวันละสามครั้งเท่านั้นจะไม่สามารถเข้าเพิ่มได้นะครับผมรางวัลที่สามารถได้รับจากเลเวลต่างๆจะมีดังนี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือถ้าเป็นอันนี้ผมจะพูดไปในเรื่องของทุกเลเวลแล้วกันเนาะเลเวลหนึ่งนะครับผมก็คือผงสายรุ้นนะครับผมผงสายรุ้นผมไม่มั่นใจเป็นผงอะไรนะก็คือจะได้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ผงสายรุ้งนะครับผมลมหายใจแห่งชีวิตแปดสิบนะครับผมแล้วก็ตัวของ essence ธาตุเวทมนต์นะครับหกนะครับผมอ่าแล้วก็ถ้าเป็นเลเวลสองผงสายรุ้งนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผมลมแห่งหายใจแห่งชีวิตเก้าสิบนะครับผมแล้วก็ตัวของ essence เวทมนต์เนี่ยเจ็ดนะครับผมอ่าแล้วก็เวลสามนะครับผงสายรุ้นนะครับผม สองพัน นะครับลมหายใจแห่งชีวิตหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ตัวของ essence แปดนะครับผมอ่า ต่อมาครับผมก็คือเป็นตู้นะครับตู้เปิด raid นะพูดง่ายๆคือตู้เปิด raid แล้วกันเนาะคือกิจกรรมเพิ่มอัตรา summon สาวสาวน้อยเวทมนต์นะครับธาตุน้ำห้าดาวนะครับผมระยะเวลาของกิจกรรมนะครับผมก็คือนะครับก็แน่นอนครับวันนี้เที่ยงคืนเนาะจนถึงวันที่สามสิบนะครับผมโอ้ก็นานอยู่เหมือนกันนะทุกคนเจ็ดวันเลยนะเออนานอยู่เฮ้ยไม่ไม่ถึงเจ็ดวันหรือสิบสี่วันนะสิบสี่วันอ่านาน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 เยอะเยอะเยอะทุกคนเยอะอยู่นะครับผมอันนี้สิบสี่วันอันนี้เจ็ดวันอ่าโอเคอันเนี้ยสิบสี่วันถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับวิธีการ summon ก็ปกตินะครับ summon ตาม ตัวที่เราต้องการอ่าก็เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าเกมว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะโอเคหน้าเกมนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆอ่ะตอนนี้ตั๋วของตู้ ตินนะครับผมตินเนี่ยมันจะเหลือมันไม่เชิงไม่เชิงว่าออกไปสิเขาเรียกว่ามีการเอาเพิ่มขึ้นมาเฉยๆครับไม่ได้ออกไปนะเหมือนมีการเอาเพิ่มขึ้นมาให้เรามีการ off offer ว่าเออเราจะเลือกอะไรยังไงบ้างนะครับผมประมาณนี้เป็นต้นตัวไอจินยังไม่ได้ออกไปนะเพื่อนๆแค่มีการเอาเข้ามาเฉยๆนะครับผมประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปอ่านข้อมูลข่าวสารต่อเลยนะครับผมโอเค อันนี้เป็นการเอาตู้ตู้เข้ามาเพิ่มนะครับเอาตู้เข้ามาเพิ่มนะครับผมอ่ะต่อมานะครับผมก็คือตัวของชุดนะครับผมและพาหนะอันนี้คือของขายของนะผมอันนี้ขายของนะเพื่อนๆนะของขายของขายแล้วผมก็คือตอนเที่ยงคืนวันนี้นะครับผมแล้วก็สิ้นสุดวันที่สามสิบเดือนสามนะปุ๊นานเหมือนกันนะทุกคนประมาณสิบสี่วันเลยนานมากนะครับผมก็สามารถซื้อได้จากร้านค้าแพ็คนะครับร้านค้าแพ็กเกจแล้วก็ชุดนะครับผมอ่าตัวของน้องคีน่าจังนะครับผมอ่ะแล้วก็ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับใครที่สนใจเติมเกม Summoners War Chronicles ในราคาที่ถูกต้องนะครับผมอีลาปิกช็อปเลยครับลิงก์ข้างล่างนะครับผมใครแบบเฮ้ยพี่ผมอยากได้ชุดคอสอะพี่แต่ผมแบบอยากเติมถูกๆพี่ที่ไหนดีอีลาปิกช็อปนะครับลิงก์ข้างล่างเลยนะครับผมอ่าก็ผมบอกก่อนนะว่าไอตัวของคลีฟเนี่ยเท่มากแกคลีฟคือที่ที่จริงนะผมแบบดีจัดนะครับผมแล้วก็ออเบียคือสวยมากครับออเบียคือดีมากดีทุกอนูรูขุมขนเลยครับออเบียดีครับผมส่วนน้องคีน่าออกจะแบบเป็นธีมน่ารักน่ารักหน่อยนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็จะเป็นชุดฮันบกนะครับผมชุดฮันบกเนี่ยก็สิบสี่วันเหมือนกันนะครับผมเข้าไปซื้อที่เดิมเลยครับร้านค้าแพ็กเกจนะครับแล้วก็เลือกที่ชุดนะครับผมชุดฮันบกออกจะเป็นสไตล์แบบจีนๆหน่อยมะจีนๆหน่อยนะครับผมน่ารักนะครับน่ารักมากนะครับผมแต่ของคลิปแป้งเท่ว่ะทุกคนคลิปเท่มากครับผมทุกคนแล้วก็ตัวของออเบียเนี่ยออกจะเป็นแบบธีมเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมอ่ะทีนี้เป็นอีกอันนึงก็คือพาหนะนะครับผมเรือเป็ดนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมครับไปซื้อในเรื่องของร้านค้าแพ็กเกจนะครับแล้วก็ราคาพิเศษอันนี้อยู่สิบสี่วันนะครับผมและกิจกรรมนะครับผมเปลือกหอยมาแล้วครับทุกคนไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้ซะด้วยซ้ำนะครับกิจกรรมเปลือกหอยของจินธาตุน้ำนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่ามาไวมากนะครับกิจกรรมมีระยะเวลาทั้งหมดสิบสี่วันด้วยกันครับเพื่อนๆสิบสี่วันด้วยกันคือนานมากนะครับผมนานมากเข้ามาตอนเที่ยงคืนนี้นะครับเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวไม่ได้นอนกันอีกแล้วนะครับผมอ่ะรายละเอียดของกิจกรรมนะครับผมใช้พลั่วขุดดินคลื่นทะเลขุดเปลือกหอยเพื่อรับรางวัลต่างๆนะครับรวมถึงรางวัลใหญ่รา ราชินีทะเลทรายห้าอ่าน้ำห้าดาวครับทุกคนว้าวเขาบอกว่ายังไงบ้าง ขั้วขุดดินทะเลสามารถหาได้จากกิจกรรม โอ้มันเป็นกิจกรรมเอ่อรวบรวมพลั่วเหรอครับผมที่ขุดใช่ไหมอ่ะฮะคุณสามารถกดปุ่ม reset นะครับเพื่อ reset เอ่อหน้าสำหรับขุดเปลือกหอยได้ครับทุกคนโอ้อันนี้ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ขั้วขุดดินขึ้นหอยที่จะเหลือสามารถใช้เป็นโกลไปที่ศูนย์แลกเปลี่ยนอืมอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าไอ้ขั้วตรงนี้เราจะหาจากอะไรยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปอ่านดูกันทีหลังนะครับผมนะฮะ อืมอันอันนี้น่าสนใจครับผมกิจกรรมรวบรวมพลั่วนะครับผมอ่าก็คือ มีระยะเวลา สิบสี่ วันเหมือนกันนะครับอ่ะกิจกรรมรวบรวมพลั่วละมันคืออะไรครับผมเคลียร์ภารกิจเพื่อรวบรวมพลั่วมาขุดหาเปลือกหอยนะผมมีรางวัลต่างๆของราชินีทรายเก็บไว้นะครับผม รายการกิจกรรมพลั่วจะสามารถทำซ้ำได้ในช่วงเวลากิจกรรมนะครับผมคุณซื้อ pass summon คุณจะได้รางวัลวิถีการเติบโตคูณสองอู้อันนี้น่าสนใจมากๆเพื่อนๆอันนี้น่าสนใจเลยนะครับผม ต่อมาครับผมกิจกรรมนะครับผมจับเรโบมอนนะครับอันนี้ผมไม่เคลียร์นะไอตัวของพลั่วเนี่ยว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูในเกมว่าเที่ยงคืนจะมีอาการอัปเกรดอะไรยังไงบ้างเนาะอ่ะฮะก็คือกิจกรรมเรโบมอนนะครับผมก็มาทั้งหมด เจ็ดวันนะครับอันนี้เจ็ดวันนะครับก็คือเข้าเล่นปกตินะครับแล้วก็ได้ได้เรโบมอนกันนะครับผมอันนี้น่าเราน่าจะอ่านไปแล้วนะครับไอ้ข้างบนนะครับอันน่าจะอันเดียวกันนะครับแล้วก็กิจกรรมครับผมปั้น monster สุดแกร่งภาคหนึ่งนะครับผมโอ้โหอันนี้คือยังไงอ่ะก็เจ็ดวันเอออันนี้สิบสี่วันนะครับผม monster สุดแกร่งสิบสี่วันนะครับปั้น monster เข้าร่วมการผจญภัยให้แข็งแกร่งแล้วรับรางวัลต่างๆรวมถึงเรโบมอนห้าดาวและคัมภีร์ในตำนานนะครับในตำนานนี่จะเป็น scroll legend มั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับผม กิจกรรม อ่าฮะ ปิงโกโชคลาภเหรอครับปิงโกโชคลาภอย่างนั้นน่ะเหรออันนี้คือยังไงอันนี้คือเจ็ดวันนะครับจิตกิจกรรมเจ็ดวันนะครับผมนำ clover สี่แฉกเยเช่ clover สี่แฉกก็มาที่จะได้รับทุกครั้งที่เคลียร์ quest การเติบโต มาเล่นปิงโกอ๋อได้เอาตัวของ clover เนี่ยไปเล่นปิงโกนะครับผมง่ายๆเพื่อรับลมหายใจแห่งชีวิตและก็ชิ้นส่วนของ monster สามถึงห้า ดาวและรางวัลอีกมากมายคุณจะได้รับคริสตัลทุกครั้งที่เล่นปิงโกใช่ไหมโอ้น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ อ่าฮะคุณสามารถ reset ตารางปิงโกได้โดยกดปุ่ม reset เหลือจะเชื่อเอ้ยอันนี้ชอบนะอันนี้ผมรู้สึกผมโอเคเลยครับทุกคนอ่ะอันนี้คือในการอัปเดตครั้งที่สิบห้าเขาสรุปให้ฟังง่ายๆแค่นี้เลยก็เรียกได้ว่ากิจกรรมเยอะมาก กิจกรรมคือคือเรือทุกคนกิจกรรมคือเยอะจริงๆครับก็ใครที่ชื่นชอบกิจกรรมนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว see you next time นะจ๊ะบ๊ายบาย